อาจารย์ หน้าเขานี่คือเขาบ่ถึงหอดคล้องเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่า
ปั๊มเวอร์จิน
น้ำซ้ำนี่
2แรงครับ 1,500 วัตต์ test กับแผ่น
บ่ได้บ่ได้ฮอดน้ำคลองก็ได้ ไม่เห็นอะไรครับ ผม
half cell ครับ 400 วัตต์ 4 แผ่น ต่ออนุกรม
ครับครับครับนี่
test ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบงาน ก่อนค่ำ กลัวส่งงานไม่ทันก็เลย test ช่วงค่ำๆนี้นะครับ
ลองเบิ่ง
4 โมงเย็น
ลองเบิ่ง
ก็ยังถือว่าได้น้ำนะครับ
จะลองจะลองนั่นตอนมันแดดจะลองมันถ้าว่าน้ำมันสิสาดบ่มันสิ ล่าบ่
บ่อนี้เป็นบ่อสีนะครับก็หย่อน submerse 3 นิ้วจุด 8ได้ ถือว่า submerse 4 นิ้วครับเรียกกัน submerse 4 นิ้วแต่ท่อเขาจะ วัดได้ประมาณ4 นิ้วครึ่งนะฮะ ก็ถือว่าโอเคครับ แดดร่มลมตกก็ยังได้น้ำ แป๊บเดียวครับเจิงนองละ
อะไรว่าแดดร้อนแบบนี้เลยแต่ช่วงแดดจัดนี่มันก็เปียกนั่นก็นี่ก็นะ
เป็นพลังงานที่น่าใช้นะครับพลังงาน แสง โซลาร์เซลล์
มันอ่อนแรงแดดแรงแดดครับ
สูบด้วยปั๊ม DC
ครับแดดจัดนี่ก็เช็ดเลยครับ มันก็มีคนอยู่ บ่แดดแดดก็ ได้ได้
เคสนี้อยู่ริมถนนเลยครับ ริมถนนทาง
แข็งก็ไม่แดดครับแข็งอ่อนแน่ได้อยู่ครับ
ก็โอเคนะครับเพื่อนๆพลังงานทดแทน โอเคนะครับผม